Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับตลาดวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแดงๆเนาะ Bitcoin นี่ ห้าหมื่นห้าพัน โอ้โหก็ถือเลยครับว่าเป็นอะไรที่สวยมากๆนะสำหรับคนที่รอเก็บนะเพราะว่าผมเห็นหลายๆคนบอกว่าอยากที่จะให้มันลงอยากที่จะเก็บนะตอนนี้ก็ถือได้ว่าจังหวะแบบนี้โอ้โหคือว่าหวานเจี๊ยบสำหรับคนเหล่านั้นนะครับทีนี้ครับตลาดโดยภาพรวมก็ยังถือว่าแดงอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเหรียญอะไรก็แล้วแต่ทำแดงหมดเลยนะครับยกเว้นในส่วนของตัว Ustc นะที่ติดๆบวกก็คือตัว stablecoin เนี่ยครับแต่ว่าวันนี้นะครับก็มีข่าวที่มันร้อนแรงกว่าตลาดอีกก็คือเป็นอะไรที่น่าตกใจเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ออกมาจากสำนักข่าวที่น่าเชื่อถือหลายๆแห่งด้วยแต่ยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเนาะก็คือข่าวเกี่ยวกับคุณ Cz Binance นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวนี้ก่อนเลยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่านะครับจะมีข่าวออกมาว่าคุณ Cz Binance ครับหรือว่าเรารู้จักในส่วนของตัว ซี อี โอ Binance คนก่อนเนาะมีข่าวมาว่านะครับเขาเนี่ยถูกแบนออกจากบริษัทแล้วก็ถูกห้ามให้บริหารนะอันนี้โดยรายละเอียดมันก็เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับคุณริชาร์ดเถิงหรือว่า ซี อี โอ Binance คนล่าสุดเขายืนยันว่าคุณจางเผิงเจ้าหรือว่า Cz เนี่ยจะไม่กลับมาเป็นผู้นำของ Binance อีกต่อไปแต่จะยังคงนะครับมีอิทธิพลสำคัญในฐานะผู้ถือหุ้นรายใหญ่อันนี้อาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับอนาคตของ Binance ต่อไปจากนี้จะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าข่าวนี้มันเป็นข่าวจริงนะซึ่งคำสั่งห้ามนี้นะครับเขาห้าม Cz ผู้ก่อตั้ง Binance เนี่ยคือห้ามตลอดชีวิตนะคือคือห้ามมายุ่งเกี่ยวกับในส่วนของตัวกระดานแลกเปลี่ยนของเขาเนาะแต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของข้อตกลงในส่วนของตัวการรับสารภาพที่เขาได้มีการตกลงกันก่อนหน้านี้ครับที่ก่อนที่ Cz เนี่ยจะเข้าคุกไปนะอ่าตอนนี้ก็ริชาร์ดเถิงคนปัจจุบันเนี่ยเขาก็ได้ยืนยันมานะ ซึ่งสิ่งนี้นะครับก็ต้องรอการยืนยันออกมาจากตัว กระดานแลกเปลี่ยนของ Binance แบบอย่างจริงๆจังๆเนาะถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีสำนักข่าวต่างๆออกมาเล่นข่าวนี้นะแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันเป็นข่าวจริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามันเป็นการตกลงกันแบบอะไรยังไงอาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยออกไปมากกว่านี้ก็ได้ครับแต่ว่าคนที่กุมบังเหียนจริงๆเนี่ยก็ยังคงเป็น Cz เหมือนเดิมนะอริชาร์ดเถิงเนี่ยอาจจะเป็น ซี อี โอ ในนามถูกไหมครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็น่าจะยังคงสามารถที่จะควบคุมอะไรได้เนื่องจากว่าเขาเป็นผู้บริหารสูงสุดถูกไหมอ่ะก็คือคนถือหุ้นสูงสุดอาจที่จะกำหนดทิศทางได้เพราะว่าการลงคะแนนเสียงอะไรก็แล้วแต่การยกมือในส่วนของตัวที่ประชุมหรือว่าการบริหารทิศทางของตัวบริษัทเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจากผู้ถือหุ้นถ้าเกิดผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ยที่มีคะแนนในส่วนของตัวการโหวตมากกว่าคนอื่นเนี่ยก็สามารถเป็นคนที่กำหนดทิศทางได้เนาะคุณริชาร์ดเถิงเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ถูกให้นะพูดคุยกับ Cz นะหรือว่าห้ามติดต่อกันหรือว่าห้าม Cz เขาไปยุ่งเกี่ยวเนี่ยแต่จริงๆแล้วลึกๆเนี่ยเขาอาจที่จะพูดคุยกันหรือว่าลึกๆแล้วเนี่ยอาจที่จะฟัง Cz หรือว่าบริหารจัดการตามที่ Cz เขากำหนดมาก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็ต้องมารอดูกันครับว่าจะมีรายละเอียดออกมาให้เราได้ดูรายละเอียดเนี่ยเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าก่อนอันนี้ที่ผมได้รับข่าวไปเมื่อประมาณสามวันที่แล้วถูกไหมครับที่ชุมชนของ Luna Classic เนี่ยบอกว่าต้องการให้ Cz เนี่ยเข้ามาเป็นนะครับในส่วนของตัวที่ปรึกษาของตัว Luna Classic อย่างเต็มที่เนาะแล้วก็ Cz เนี่ยเขาก็ได้เปิดในส่วนของตัวศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับคริปโตตัวใหม่เนาะซึ่งโลโก้จะเป็น ใบไม้นะครับที่เป็นสีเขียวนะสองใบอันนี้ตัวก่อนที่เขาจะเข้าคุกนะก่อนที่เขาจะเข้าคุกเขาเกิดในส่วนของตัวโครงการนี้ขึ้นมาซึ่งก็ก็ไม่มีเหรียญคริปโตขึ้นในส่วนของตัวโครงการเขาตอนนั้นเป็นแค่ศูนย์การเรียนรู้สำหรับคนที่ต้องการอยากเรียนรู้อันนี้ก็อนาคตก็อาจจะดูว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเห็น Cz เข้ามาอยู่ในส่วนของตัว Luna Classic ได้หรือเปล่านะเพราะว่ามันอยู่นอกเหนือจากข้อตกลงที่เขาได้ให้ตกลงกับตัวสหรัฐอเมริกาเนาะอาจที่จะดึงตัวมาได้นะครับอ่ะอันนี้ก็ถือได้เลยครับว่าเป็นอะไรที่น่าจับตานะถ้าเกิดว่าข่าวนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ทีนี้เราก็มาดูส่วนตัวความเห็นของตัว ChatGPT กันบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ ChatGPT เนี่ยเผยความเป็นไปได้ที่ Cz อาจที่จะสร้างเว็บเทรดแห่งใหม่นะมาแข่งกับตัว Binance หลังจากที่จะพ้นคุกนะครับ ซึ่งอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เองนะครับที่จางเผิงเจ้าหรือว่า Cz อดีต ซี อี โอ ของ Binance เนี่ยจะถูกปล่อยตัวออกมาจากสถานคุมขังนะครับ จากคดีที่มีการฟอกเงินนะครับแล้วก็ติดคุกมาประมาณสักสี่เดือนเนาะแต่ก็นั่นแหละครับจากที่มีการปล่อยตัวออกมานะครับศาลก็สั่งไม่ให้เนี่ย Cz เนี่ยมายุ่งเกี่ยวกับ Binance ได้อีกตลอดชีวิตนะทำให้เขาเนี่ยจะต้องเริ่มต้นธุรกิจใหม่อะนะซึ่งพอเป็นแบบนี้ก็น่าจะเป็นที่ยืนยันแล้วนะครับจากที่เราไม่แน่ใจเมื่อกี้ก็คือว่า Cz นี่อาจที่จะไม่สามารถที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับตัว Binance ได้อีกต่อไปแล้วนะครับเออทีนี้ตัว ChatGPT เขาบอกว่าถึงแม้ว่า Cz จะถูกแบนไม่ให้กลับมายุ่งกับ Binance นั้นแต่ก็ไม่ได้มีการระบุว่านะครับตัวเขาเนี่ยจะไม่สามารถเปิดเว็บเพจแห่งใหม่ได้อีกครั้งนะ ซึ่งมันก็ทำให้มีโอกาสเป็นไปได้นะที่ตัวเขานี่อาจจะกลับมาทำธุรกิจอื่นๆเกี่ยวข้องกับคริปโตเกี่ยวข้องกับบล็อกเชนก็ได้นะครับและ ChatGPT ก็ยังบอกอีกครับว่าถ้าเกิดว่าเขากลับเข้ามาในวงการนี้จริงๆนะการดำเนินการธุรกิจคราวนี้อาจที่จะไม่ราบรื่นก็ได้นะเนื่องจากว่าจะถูกจับตาจากหน่วยงานต่างๆจากต้นทุนเดิมที่มีอยู่แล้วเนาะแล้วก็กฎเกณฑ์หรือว่าข้อปฏิบัติต่างๆการ เค วาย ซี การตัวเอ่อ เอ เอ็ม แอล เนาะแล้วก็ไปถึงส่วนของตัวความกดดันต่างๆแล้วก็และก็ความเป็นไปได้ที่เขาจะมารุ่งโรจน์ในอาชีพนี้เนี่ยก็อาจที่จะเป็นไปได้เนื่องจากว่าประสบการณ์เขาเยอะแล้วก็คนก็คาดหวังกับตัว Cz เยอะเหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้ก็คือในส่วนตัวความเห็นของตัว ChatGPT อ่ะนะ แล้วก็ตัว ChatGPT เองบอกว่าถ้าเกิดว่าเขากลับมาในโอกาสที่ธุรกิจของเขาเนี่ยจะประสบความสำเร็จก็น่าจะมีสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเนื่องจากว่าชื่อเสียงของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะครับทีนี้เราก็ไปในส่วนของตัว Terra นะหรือว่าตัว ที เอฟ แอล เนาะว่าตอนนี้นะครับ การปิดระบบ เอ พี ไอ ของตัว Pisco Testnet นะครับกำลังจะปิดขึ้นแล้วนะสำหรับนักพัฒนาแล้วก็ชุมชนของนักพัฒนานะครับที่ใช้ เอ พี ไอ ของตัว Pisco นะครับก็จะปิดตัวลงในสัปดาห์นี้นะซึ่งกระบวนการนี้ก็เนื่องมาจากในส่วนของการล้มละลายหรือว่าการปิดตัวของตัว ที เอฟ แอล ในบทที่ สิบเอ็ด เนาะที่มีศาลเนี่ยเขาได้กำหนดมานะครับซึ่งใครหรือว่านักพัฒนาหรือว่าชุมชนเนี่ยก็ต้องไปใช้ host ที่เป็นในส่วนของตัวชุมชนอื่นซึ่งเขาก็แนะนำในส่วนของตัวโพคาชุนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นตัว host ตัวใหม่นะสำหรับใครที่ยังคงอยู่ สองจุดศูนย์ ก็อาจที่จะต้องมาใช้ตัวนี้นะครับอ่ะก็ถือได้ครับว่าจะปิดในสัปดาห์นี้แล้วนะ แล้วก็อีกหนึ่งข่าวนะครับก็คือผู้ร่วมก่อตั้งหรือว่าประธานบริหารของตัว Ripple คุณคริสนะครับเขาสนับสนุนคุณกัมลาแฮร์รี่เนาะให้เป็นประธานาธิบดีก็คือว่าเออเขาอาจจะมองว่าคุณกัมลาแฮร์รี่เนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่าโดนัลด์ทรัมป์อะไรแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าผู้ร่วมก่อตั้งตัว Ripple เนี่ยเขาสนับสนุนแบบนี้ชุมชนของ Ripple เนี่ยเขาจะชอบหรือเปล่านะ และก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับคุณกาเมราแฮร์รี่เนี่ยเขาก็ตั้งกำแพงภาษีขึ้นมาเนาะโดยจะมีการเก็บภาษีนะที่ได้จากกำไรที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงจากตัวคริปโตอะไรอย่างนี้แล้วก็ การลงทุนด้วยนะซึ่งอันนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับคนฝั่งอเมริกาหรือว่านักลงทุนชาวคริปโตสักเท่าไหร่เนาะแต่ก็มีข่าวดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ญี่ปุ่นเนี่ยจะลดอัตราดอกเบี้ยสูงสุดสำหรับ Bitcoin แล้วก็สกุลเงินดิจิตอลนะจาก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะซึ่งคนก็บอกว่าโอ้เราควรย้ายไปอยู่ญี่ปุ่นดีไหมนะเพราะว่ากามาลาแฮร์รี่เนี่ยต้องการที่จะเก็บนะกำไรที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงเขาก็รู้สึกเฮ้ยย้ายไปญี่ปุ่นกันเถอะอะไรแบบนี้นะครับอ่ะก็ถือเลยครับว่าเป็นอะไรที่บางที่เก็บบางที่ก็ผ่อนอะไรแบบนี้เงินทุนก็น่าที่จะหมุนเวียนไปฝั่งญี่ปุ่นหรือเปล่าญี่ปุ่นก็ถือเลยครับว่ารอบกระทิงครั้งที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวปั๊มโลกคริปโตเหมือนกันนะและก็ผมขอพาแวะมาของตัวเจ้าตัว Dogecoin นะครับเพราะว่าตอนนี้ Dogecoin เนี่ยคว้าตำแหน่งเอาคอยที่นักเทรดขาดทุนมากที่สุดนะราคาจะฟื้นตัวในเร็วนี้หรือเปล่าบอกเลยครับว่าจากข้อมูลของตัว Dogecoin นะเพราะว่าเขาถูกจัดกลุ่มอยู่ในส่วนของตัว altcoin ที่นักเทรดเนี่ยขาดทุนมากที่สุดเป็นระยะเวลาหกเดือนติดต่อกันแล้วนะซึ่งก็เป็นอะไรที่ไม่น่าดีใจเลยนะครับเพราะว่าเจ้า Dogecoin เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะถ้าเกิดว่าจะปั๊มดีๆเนี่ยจะมาจากการกาวของอีลอน มัสก์ถูกไหมแต่ช่วงนี้อีลอน มัสก์เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้กาวอะไรนะครับแล้วก็คนเนี่ยค่อนข้างที่จะขาดทุนมานะครับเนื่องจากว่าล่ะครับตอนนี้ Bitcoin ก็ลงเนาะเหรียญอื่นก็ลงนะครับเป็นอะไรไปไม่ได้เลยที่จะมีเหรียญไหนที่แบบมันจะแรงกว่า Bitcoin ไปได้ในช่วงนี้นะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีเหรียญมีมหรือว่าในส่วนของตัวโซโลนาก็ตามแต่นะครับที่สามารถที่จะทำได้ดีกว่าตัว Bitcoin นะแต่ตอนนี้บอกครับว่าพี่ใหญ่ลงเหรียญอื่นก็คือลงตามเหมือนกันไม่มีเหรียญไหนนี่กล้าหือฉีกตัวออกไปจากตลาดเลยนะแล้วก็ตอนนี้ครับในส่วนของตัว Dogecoin แล้วก็ตัว เอ็กซ์ อาร์ พี นะในแง่ของผลตอบแทนสำหรับนักเทรดนะในเวลาต่างๆตอนนี้บอกเลยครับว่าตัว เอ็ม วี อาร์ วี นะซึ่งเป็นที่นิยมแล้วก็ติดตามกระแสหรือว่าอัตราส่วนหรือว่ามูลค่าที่รับรู้ได้เนี่ยเขาบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยต้นทุนของนักลงทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ ตึงมือเหมือนกันนะคือไม่ค่อยได้จะได้กำไรอะนะถึงแม้ว่าตัว Bitcoin เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไป หกหมื่น แล้วบางครั้งบางทีตัว Dogecoin ก็ไม่ไปนะแต่ว่า เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยคือยังดีขึ้นมาหน่อยนะที่ยังมีกำไรบ้างนะเนื่องจากว่าตัว เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยเขามีข่าวดีถูกไหมครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเนี่ยพ้นพัฒนาการจากการที่มีข้อหาในส่วนของตัว เอส อี ซี หรือว่าของฝั่งอเมริกาถูกไหมอ่าก็เคยทำให้เขาต้องจ่ายค่าปรับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านดอลลาร์นะครับแต่ก็ทำการยืดเวลาออกไปก่อนนะครับก็คือยังไม่ได้จ่ายณตอนนั้นแต่ว่าก็มีโอนเงินไปนั่นแหละประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะรอที่จะจ่ายนะแต่อาจที่จะมีการแบ่งจ่ายอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็เรามาดูที่ระดับความกลัวและความโลภนะครับหรือว่า Fear and Greed Index เนาะตอนนี้ก็ดูเลยเลยว่ากลัวมากๆอยู่นะอยู่ที่ยี่สิบสองเนาะก็เคยทำให้ตลาดมันแดงๆลงมานะแต่ก็ไม่เป็นไรครับมีกลัวนะครับจังหวะนี้อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่รอเก็บก็ได้นะแล้วก็รอไปขายตอนที่มีความโลภหรือว่าเขียวๆอะไรแบบนี้นะแล้วก็มาดูในส่วนตัว Flow Spot Bitcoin ETF นะครับวันที่ห้าก็มีเม็ดเงินไหลออกไปที่ สองร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านเนาะก็มีการขายออกใจจากตัว Grayscale เนาะแล้วก็ในส่วนของตัว Fidelity อะไรแบบนี้นะครับที่ไปหลักหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านเลยนะเออแล้วก็ในส่วนของตัว Spot Ethereum ETF เช่นเคยนะครับตอนนี้ไม่ได้มีการซื้อเข้ามาสักเท่าไหร่นะครับโดยมีการขายออกไปที่ที่ขายออกไปที่ เจ็ดจุดสี่ ล้านนะครับโดยรวมแล้วนะครับมีการซื้อเข้ามาประมาณสัก เจ็ดจุดสอง ล้านด้วยนะจากในส่วนของตัว Grayscale นะครับแล้วก็โดยรวมแล้วนะครับติดลบไปที่ ศูนย์จุดสอง ล้านดอลลาร์นี่ครับอ่าโอเคก็ถือได้เลยครับว่า Ethereum เนี่ยไม่ได้มีการซื้อขายที่ดีพอสมควรนะเนื่องจากว่าขนาด Bitcoin ยังไม่รอดนะครับ Ethereum ก็การที่จะไม่มีเม็ดเงินไหลเข้ามาเนี่ยก็ไม่น่าที่จะเป็นเรื่องแปลกอะไรนะเพราะตอนนี้ Ethereum รู้สึกว่าจะยังทำได้ไม่ดีนะถ้าเกิดว่าเอาคอยมาจริงๆจังๆเมื่อไหร่น่าจะมีโอกาสที่ Ethereum เนี่ยสามารถที่จะทำได้ดีกว่านี้แล้วก็มีเงินที่ไหลเข้ามามากกว่านี้นะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ